อากาศเย็นสบายแบบนี้มาทำก๋วยจั๊บญวนสูตรครัวสนามกินกันครับ บอกเลยทำง่ายน้ำซุปมีความเข้มข้นอร่อยมาก ต้มน้ำเปล่า 2,500 ml ให้เดือดแล้วใส่ซี่โครงหมูหั่นเป็นท่อน 1 กิโลกรัมลงไปนะครับ พริกไทยดำบุบครึ่งช้อนโต๊ะ รากผักชี 4 ราก กระเทียมจีน 5 กีบ กระเทียมดอง 2 หัว หัวไชเท้าหั่นแว่นครึ่งหัว เกลือ 1 ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสหมู 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว 6 ช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรม 1 ช้อนโต๊ะ ให้เราปิดฝาต้มให้น้ำเดือดนะครับ พอน้ำเดือดแล้วให้เราช้อนฟองออก แล้วหลังจากนั้นเราจะตุ๋นไว้ 1 ชั่วโมง เพื่อให้ซี่โครงหมูมีความนุ่มเปื่อยนะครับ ตอนนี้เราตุ๋นน้ำซุปครบ 1 ชั่วโมงแล้วนะครับ ซี่โครงหมูมีความนุ่มเปื่อยแล้ว เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟก๋วยจั๊บญวนกันเลยครับ ให้เราตักน้ำซุปแยกออกไปต้มเส้นก๋วยจั๊บญวนนะครับ ขั้นตอนนี้พอน้ำซุปเดือดใส่เส้นก๋วยจั๊บญวนลงไปต้มเส้นให้สุกใสเลยครับ พอเส้นสุกนะครับ ใส่ผักคะน้าลงไปตามชอบแล้วต้มผักให้สุกสลดเสร็จแล้วจัดเสิร์ฟได้เลยครับ เสร็จแล้วนะครับก๋วยจั๊บญวนสูตรครัวสนามสีสันสวยงามหน้าตาน่ารับประทานมากเลยนะครับ ช่วงนี้อากาศกำลังเย็นสบายทำก๋วยจั๊บญวนแบบร้อนๆนะครับ ทานบอกเลยว่าอร่อยสดชื่นมาก เพื่อนๆก็ลองนำสูตรไปทำรับประทานกันดูในครอบครัวนะครับ หรือจะนำสูตรครัวสนามไปทำขายต่อยอดสร้างอาชีพก็ได้นะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ สุดยอดมากครับ เมนูนี้